สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเมาท์มอยวอลเลย์ล่าสุดเว็บข่าวของตุรกีก็ได้สัมภาษณ์นายกเทศมนตรีของซาริเย่นะครับโดยได้ถามว่าผู้เล่นทีมชาติไทยอัชราพรและชัชชุอรได้รับการสนับสนุนอย่างมากจากผู้ชมชาวไทยโดยเฉพาะการแข่งขันใน YouTube ปรากฏการณ์นี้สะท้อนโซเชียลของสโมสรด้วยคุณจะพูดอย่างไรบ้างนายกนะครับก็บอกว่าชื่นชมแฟนๆผู้คนในภูมิภาคนี้ใจดีอย่างไม่น่าเชื่อก็อาจจะหมายถึงแฟนๆที่ติดตามกันอย่างล้นหลามนะครับพวกเขาเป็นนักกีฬาที่เก่งที่สุดในประเทศของเขาและเป็นที่นิยมอย่างมากผู้เล่นต่างประเทศก็คือเพียวกับปิ๋มนะครับทำให้มีการรับชมอย่างไม่น่าเชื่อสิ่งนี้ทำให้เรามีความสุขซาริเย่เป็นที่รู้จักในไทยนี่คือคำสัมภาษณ์ของนายกเทศมนตรีของซาริเย่นะครับเห็นได้เลยว่าเขาปลื้มมากๆที่สาวไทยนะครับไปสร้างสีสันและยอดวิวยอดคนดูแบบถล่มทลายเกินต้านจริงๆครับสองสาวนะครับอย่างเพียวเองก็มีข่าวว่าซาริเย่ต่อออกมาแล้วในขณะที่บุ๋มบิ๋มนะครับแอดคิดว่ามีโอกาสสูงมากๆที่จะได้โลดเล่นในลีกตุรกีต่อไปอย่างแน่นอน